คน อันนี้อะไรคะเนี่ย อันนี้อะไรคะ
อเมริกาโน่ร้อนค่ะ
อเมริกาโน่ อเมริกาโน่ แล้วร้อนไหมคะ
นิ่งๆอะตอนนี้
เห็นหน้าหรือเปล่า
แล้วอันนี้อะไรคะเนี่ย อันนี้อะไรคะ
ชามะนาวปั่น แต่ว่าเขาน่าจะใส่ลิ้นจี่
ชามะนาวปั่นใส่ลิ้นจี่
เออกลิ่นมันมีกลิ่นของนะลิ้นจี่
เหรอ
ไซรัปลิ้นจี่เหรอ
แล้วไงคือจะทิ้ง
ก็ต้องกิน
อ๋อ
น้ำไม่ค่อยโปรด
โอ้บรรยากาศของร้านณเชียงใหม่ ความจริงตรงนี้มันเป็นโซนอาหาร ใช่ไหมตรงนี้เป็นโซนอาหารเนาะ แต่โซนร้านกาแฟจะอีกข้างๆกัน แต่ว่าสั่งมาถึงกันได้ น่ารักอะแต่ว่ารสชาติอร่อยหรือเปล่า เดี๋ยวต้องขอชิม อันเนี้ยที่เห็นข้างๆนี้จะเป็นโซนที่เป็นกาแฟ แต่ว่าเข้าใจว่า นั่งไม่ค่อยสบาย คืออาจจะแบบ modern วัยรุ่นสมัยใหม่นิดนึง ตรงนี้ไปทานอาหารสบายกว่า อ๋อ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ เห็นเป็น co-working space ด้วยอะชั้น2อ๋อ แล้วขอเดินไปดูหน่อย ขอเดินไปดู co-working space หน่อย อ๋อ นี่คือ อ๋อ มันเชื่อมกันแค่นี้เอง นึกว่าอยู่คนละตอน นี่เป็นโซนกาแฟ ทางโซนเราน่านั่งกว่า โซนอาหารน่านั่งกว่า เดี๋ยวพาไปดู co-working space ว่าหน้าตาน่าทำงานไหม สุขาภิบาล2นะแถวนี้ แค่นี้พอดีกว่า ก็ประมาณนี้ co-working space ก็เป็นห้องเล็กๆ แล้วแต่ว่าเราจะ มากันกี่คน ก็ขนาดห้องแค่ไหน บันไดมีความน่ากลัวเล็กน้อย รวมๆมีความน่ารัก โอเค ชิมกาแฟก่อน